สวัสดีครับ พี่น้อง เช้านี้พามาเบิ่งบรรยากาศ อยู่หัวไร่ปลายนา มื้อนี้เช้านี้มาให้อาหารปลา ปลาหมอครับเลี้ยงปลาหมอไว้ นี่ก็สามเดือนแล้ว ปีใหม่น่าสิจับได้ ลงไปสี่พันตัว พ่อค้าเขาก็เริ่มมาถามแล้วล่ะ ว่ามันได้ไซส์ได้ขนาดหรือยัง ไซส์มันก็ที่เขารับซื้อก็ประมาณอ่าสี่ตัวโล แต่ในนี้น่าสิประมาณสักสามตัวโลละ ถ้าปีใหม่ก็น่าจะได้ประมาณสักสองตัวโลแล้วครับ สองตัวโลกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวน อันนี้ก็เป็นบ้านพี่น้องบ้านของผมเองนี่แหละ มาทำไว้ เดี๋ยวปลายปีสิ้นปี อาจจะได้ต้องกลับมาอยู่บ้านแหละครับพี่น้อง อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็อิ่มตัวแล้วกลับมา เริ่มมาทำตอนนี้ก็ยังบ่ได้อยู่เป็นกิจลักษณะครับ เริ่มมาศึกษาหาความรู้ก่อน อันนี้ก็เบิ่งในยูทง YouTube นี่แหละ การเลี้ยงปลามงปลาหมอศึกษาดู เริ่มต้นครั้งแรกครับตอนนี้ เริ่มครั้งแรก หาความรู้ว่าเลี้ยงจั่งใดมันเป็นจั่งใด ลองผิดลองถูกเบิ่งก่อน ถ้าบ่ผิด ถ้ามันบ่ผิดก็คือสิบ่ถูก ก็สิลองให้มันจนถูกแหละครับ เพราะว่ามันก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง อยู่บ้านนอกคอกนาบ่มีเงินดำเงินเดือน มีแต่เงินประกันสังคมรายเดือน เงินสมทบมันก็คงสิบ่พอ ก็อยู่ซื่อๆมันก็บ่มีรายได้ ก็ต้องศึกษาเพราะว่าเราก็อย่างน้อยๆเรายังมีสระมีนามีไร่ได้เฮ็ด อันนี้เป็นบ่อใหญ่ครับ ฝั่งพู้นก็มีบ่อนะพี่น้อง อันนั้นบ้านทรายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นสระใหญ่เลี้ยงปลาตัวนี้ อันนี้ก็สะพาน โอ้ย อันนี้ก็ลูกน้องอยู่บ้านนี่แหละเป็นคนออกแบบเฮ็ดให้สะพานแขวนว่าซั่น เออ ยื่นออกไปเพื่อให้อาหารปลาว่าซั่น ออกแบบเองไปหาอุปกรณ์เองเนาะ โอ้ คักลูกน้องก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม พู้นผู้ออกแบบลูกน้องพู้นอยู่พู้น คนดูแล อันนี้ก็อนาคตสิเฮ็ดไอ้เป็นรีสอร์ท มินิรีสอร์ทพี่น้องรอบสระพู้นล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮ็ดไว้สักสี่ห้าหลัง พี่น้องน้องนุ่งเวลากลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยเทศกาลก็สิได้มาพักมาผ่อน มีที่นงที่หลับที่นอนบางคนก็ได้ มีครอบครัวกลับมาหน้าร้อนมันร้อน มีแอร์มีหยังกันเดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ให้ สิได้พักผ่อนกันแบบสบายๆครับตอนนี้ก็เริ่มทำเริ่มปรับปรุง เริ่มออกแบบเริ่มสิลงฐานรากฐานหยังล่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งก็เป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไอ้ผู้คนผมว่าก็ต้องมีแหละเอ่อคนชนบทภาคอีสานเฮานี่คือกันกับผมพออิ่มตัวแล้ว อยากกลับมาอยู่บ้านก็เป็นกำลังแรงใจให้ อยู่บ่อนใดก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ความสุขมันอยู่ที่บ้านเฮานี่แหละเฮ็ดในสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีที่สุดความสุขมันก็อยู่ตรงนี้ เอาเว้าง่ายๆบั้นปลายชีวิตกลับมาอยู่บ้านเฮาชีวิตที่เหลือ อากาศก็บริสุทธิ์ คนก็น้อยบ่วุ่นวายเงียบสงบมีแต่เสียงนกเสียงหนูพี่น้องธรรมชาติคักเดี๋ยวพามาเบิ่งบ้านสระเนี่ยอันนี้เป็นบ้านที่อยู่อะครับเช้านี้ก็
เปิดรับนักท่องเที่ยวออกซิเจนแบบเต็มเต็มเลย
ปีใหม่ก็สิมาเข้าดาวพามาเบิ่งพี่น้อง
มาแคมปิ้งแบบมีพื้นที่รองรับ
อันนี้ก็เป็นสระมีบัวมีหยังเอามาปลูก
ป้ามันดอนข้างหุ่นมันดอนตรงนี้
ครับ
ล่องเรือนั่นที่รอไป
เอาบัวสั่งมาจาก
เรืออีก
ข้างในนะบัว
เอาสิพาเราเที่ยวไปเบิ่ง
สั่งมาโยนไว้
พาคนล่องไป
ปลาก็มีพี่น้องเนี่ยเนี่ยมีปลาช่อนธรรมชาติมันเข้ามาไข่เป็นเกือบพันตัวพุ่นแหละมันขึ้นมาจากพู้นด้านหลังผมเป็นแม่น้ำมันขึ้นมาปล่อยธรรมชาติเลยให้มันขึ้นมาวางไข่มีทุกปีครับพอประมาณก่อนสงกรานต์มานี่ก็จับปลานี่บ่ได้บ่ได้ลงทุนซื้อปลามาปล่อยก็ได้หลายเป็นสิบยี่สิบโลนั่นแหละพี่น้องปลาธรรมชาติมันมาวางไข่มันออกลูกเราก็ปล่อยมันธรรมชาติเลยบางเทื่อก็มีใส่ดงใส่เดือนหน้าฝนก็โยนลงไปให้มันแต่บ่ได้ไปเลี้ยงเป็นกิจลักษณะปล่อยธรรมชาตินี่พี่น้องบริเวณนี่แหละสิกางเต็นท์เป็นแคมปิ้ง เอ่อ ไอ้ปีใหม่ เพื่อนฝูงมาก็
ดินก็เสียไปเรื่อยเด้
สิมาตั้งแคมป์ตั้งหยังเข้าดาวอยู่นี่แหละให้มันมีชีวิตชีวาพี่น้อง จากไปก็หลายปีนะ ประมาณยี่สิบกว่าปีนี่ก็ทรุดโทรมเริ่มทำภายในแล้วล่ะ ฉีดปลวกฉีดหยัง ก็สิเริ่มทำทาสีทาหยังใหม่
การทำเกษตรแบบขาด
ได้มานอนอยู่นี่ก็
บ่ได้ใส่
หลายคืน
ใส่ขี้ควายขี้งัว อ่าน้ำมัน
อันนี้ก็ ให้ลูกน้องมานอนอารักขา กลางคืนเย็นสบายพี่น้อง โอ้ อากาศช่วงนี้ อากาศหนาวเย็น ทางไหน หนาวคือกันอยู่บ่ บรรยากาศคือสิดีกันแหละ คือสิดีคือกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเนี่ย หน้าหนาว อันนี้ก็เอาน้ำยาชีวภาพมา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำ รดต้นมงต้นไม้ อันนั้นก็เป็นตะไคร้หอมพี่น้อง ตะไคร้หอม อันนี้เป็นทุเรียนเมืองนนท์ นี่ทุเรียนเมืองนนท์ เอามาจากกรุงเทพฯ พู้นแหละ เอามาปลูกไว้ อนาคตมันก็น่าสิ มีผลผลิต ให้เบิ่งให้ชิมให้กินพี่น้อง ที่ดินเฮาก็มีมันว่างอยู่ก็ หาของมา ปลูก ตะไคร้หอมก็มี บักนาวก็มีอยู่ทางนั้นน่ะ เริ่มต้นอันนี้มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมสีชมพูว่าซั่น ของ อิหยัง ซื้อมา ทับทิมสยามเขาว่า ลองเบิ่ง อันนี้ก็หมักปุ๋ยไว้พี่น้อง หมักใส่นี้ไว้ว่าสิเอาทุเรียนนี่แหละมา ปลูก หมักดินไว้โน่นแหละ ปลูกอีกทีก็น่าสิต้นฝนพี่น้อง บ่ซั้นมันตายช่วงนี้ มันอากาศมันแห้งแล้ง เออ เป็นกำลังใจให้เด้อ ไผสิกลับลงมาอยู่บ้านก็ได้ ครับ ให้คืนมาบ้านเฮา มาเบิ่งมาแยงผู้เฒ่า ไผมีผู้เฒ่าอยู่ก็ได้ อันนี้เป็นนา เป็นนาพี่น้อง ตอนนี้ก็ เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังหมดแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละเดี๋ยวสิ ถ้าหน้านาเฮ็ดนามานี่หน้าฝน โอ้ เขียวพี่น้องงามหลาย เดี๋ยวเอาไว้ ช่วงที่อันนั้น เขาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนี่ย ฤดูต่อไปแล้วสิ มาถ่ายให้เบิ่ง เอาบรรยากาศมา มาสู่กันเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆหน้าหนาว อากาศเย็นสบายครับ เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าจะมาพ้อกันเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ ทุกๆท่าน บ่ว่าทางใกล้ทางไกลก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้ สู้กันต่อไปพี่น้อง
มามักนะจ๊ะ
เจอกัน
บอกพ่อโดพ่อโดเก้าเอาพ่อโดเก้ามา
คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
พ่อโดเก้าแล้วก็เอียงก็ เศษผักผลไม้เขามักล้วนไป บ่ขอบบ่คอยเขามักลงไปได้ไหม